โลสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ Night Star Deck The Gamer ที เอช นะครับ วันนี้จะมา อ่าสร้างเอาชีวิตรอดนะครับ อี พี แรกเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้อง รับชมกันต่อไปนะครับ ก็ อย่างแรกที่เราต้องทำในวันนี้นะคือก็คือ ตัดไม้นะครับ เราจะมาเปิดตัว skin ใหม่ในการเล่น อี พี นี้แหละครับ ก็ จะใช้ skin นี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ skin เก่านั้นก็จะใช้เวลาแบบ ไม่มีอะไรทำก็จะไปใช้ skin นั้นเล่นๆนะครับเผื่อเวลาคิดถึงมันแล้วก็ใช้ skin นั้น เอาไว้ ทดแทนการที่การคิดถึง นะครับ ไมโอขาวไม่ชอบอะ ไม่ค่อยดี ลืมปิดจริงๆสิดิลืมปิดไวไฟด้วยดิ อันหนึ่ง เดี๋ยวผมขอปิดไวไฟก่อนแป๊บนึงนะ ปึ๊บ โอเค ปิดไฟละไม่มีข้อความอะไรละโอเค เราก็จะมาเล่นต่อนะครับก็จะไม่มีเสียงข้อความอะไรเสียงการแจ้งเตือนอะไรขึ้นแล้วนะครับ ผมคนดังนะครับเลยต้องมีข้อความเยอะไม่ใช่ครับคนละเรื่อง โอเคโอเค <coughs> จะตัดไม้กันไปสัก ยี่สิบก่อนแล้วกัน แล้วก็ลงไป ขุดหินสักยี่สิบแล้วก็มาคราฟของให้ ครบเซต แล้วเราก็จะ ไป ขุดไม้ต่อเอาขวานขุดไม้แล้วก็มาสร้างบ้าน แล้วก็ถ้าเกิดเจอเหมืองก็ลงเหมืองเอาไปหาถ่าน แล้วก็หาเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะเป้าหมายของผม คืออย่างแรกให้ครบ สิบ part ก่อนละกัน ถ้ายังไม่ครบสิบ part ก็ไม่รอดนะครับ เพราะการ การล้มเหลวผมมัน มันมาสองครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ก็จะทำให้ดี จะไม่เผลอลบแบบ สองครั้งที่ผ่านมา skin นี้ก็ถือว่าดีนะ ที่ จักคิดจักคิดคุงจักคิดกล้องอะไรของเขาเนี่ยเขาทำให้ผม ก็ถือว่าสวยนะครับใช้เวลา ทำก็นานอยู่ผมทักเข้าไปตั้งแต่ แปดโมง เสร็จประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับก็ถือว่า นานอยู่นะ เดี๋ยว part นี้เราจะอาศัยบ้านอยู่แถว ไม่แน่ก็ใต้ดินนะไม่ก็ แถวแถวหินที่เราเจอ แต่เราจะเจอหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอ้โอ้เจอพอดีเลยโอ้โหเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ล่อซะ เป็นในนี่เลย โอเค เกินยี่สิบไปแล้วสิ เอาหมดต้นนี้เลยกันแล้วเราจะไปคับของแล้วก็ขุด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 อยู่ด้านบนนะครับก็ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่ตรง ด้านบนก่อนแล้วกันยังไม่สร้างบ้านแบบไม้นะ อยู่ในหินก่อนอยู่ในถ้ำ ถ้าเกิดแหลกอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ โอ้โอ โอ้โห อุดมสมบูรณ์เหลือเกินแต่นี้ ต่อไปจะถึงน้ำไม่ไม่ถึงหรอก โอ เค ก็เดี๋ยวเราจะ ทำที่ครับของไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเจอกันแกะน้อย นี่ นี่ นี่นี่ ไม่หินเยอะจังเฮ้ยหินไม่ใช่ดิ ขุดเจอหินไวจัง โอเค ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมอาจจะไม่อยู่นะครับเพราะว่า เพราะว่าจะเหมืองเอ้ยไม่ใช่เลย คนละเรื่องเลยเพราะว่าผมต้องไปซ้อมบอลนะครับที่ โรงเรียนอื่นนะครับ ผมต้องไปอุ่นเครื่อง นะครับ ก็ สามารถให้กำลังใจใต้คลิปได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับไมน์คราฟเลยอ้าวมีทางลงนี้ก็ไม่บอก ลุงนี้มาตั้งนานเลยอะ เอ้ย อาจจะมืดไปหน่อยนะครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน โอเค ขึ้นก่อนละกัน จะพูดหินอันนี้ก่อนละกันสักยี่สิบ ยี่สิบห้าไปเลย โอเค นี่นะครับ ก็ครับโอเค อ่าครับเลย ครับเลยอุ้ยครับผิด ครับสองอันนะครับอันนี้ครับอันนี้ โอเค เราจะไปตัดไม้เพิ่มก่อน ไม้ฝั่งนู้นดีกว่า ไม้โอ๊กดำอีกแล้ว โอ้ย จะขุดไม้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคถ้าเกิดเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า มันก็ ไม่กล้าเสียงดังอะ่ะเดี๋ยวยายอาละวาดอีก โอเคนะครับก็แบบผมขออนุญาตพูดเบาๆนะครับ จะไม่พูดดัง เดี๋ยวเราจะไปฆ่าสัตว์ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เมื่อกี้เห็นมีอ่า พวกวัว แล้วก็ฝั่งนู้นมีไอ้นี่อีก แกะ โอ้โห นี่ไงทาน หาตั้งนาน ไม่ใช่ขุดลงไปเจอลาวานะครับ ผมนี่เงิบเลย เจอลาวาขึ้นมาทีผมเงิบเลยนะครับ เจ้าแกะเอ้ย เจ้ายังอยู่หรือเปล่า โอเค ผมเห็นว่าวัวจะ พยายามลงมา โอเคนะครับก็ วัวมันพยายามจะลงมานะครับ ผมก็จะ สนับสนุนให้เจ้าวัวมันลงมาได้นะครับแต่ผมจะให้มันลงมาถึงนะ จะตีให้มันตายก่อนละกัน เจ้าวัว หาฉันก่อน ฉันคือเจ้าของนาย เจ้าแกะจะไปไหน จะ ไปไหน เจ้าแกะตัวนั้น เรารู้ว่าเจ้ารอเราอยู่ แล้วก็เจ้าหมูตัวนี้นะครับ เราจะ ยังไม่ฆ่ามันนะครับ เพราะว่า เราจะฆ่ามันแล้ว ตายยากเหลือเกิน นี่วัวตัวเมื่อกี้อะ วัวตัวเมื่อกี้อยู่ไหน อยู่นี่ไงอ่ะ จำฉันไม่ได้เหรอ จำฉันไม่ได้หรือไง ฉันจำได้ครับ โอ้โห ไก่เยอะแยะเลย เอาที่คาบมาดิ เตาเผา เตาเผา อึ๊บอึ๊บ หนึ่งสองสามยัดไปเลยสามอัน เรามาตีแกะก่อน เอ้ย ตีไก่ก่อนดีกว่า เพื่อความอยู่รอด เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราตั้งใจให้เราอยู่รอดอย่างเดียว รอเลยครับ รอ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 โอเค มา กินกันก่อน ใช้นี่พอ ถ้าเกิดมันพอดิ เนาะ พอจริงด้วย โหมืดตึ๊ดตื่นเลย มาไก่มา โอเค อืม ครับไฟก่อนสักอันก็ยังดี โอเค ไม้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  กอง ประตู แล้วก็เออไม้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  อ่านี่ไง สิบสองอันมันจะพอหรือเปล่านี่เด็กปัญหา มาเคลียร์ก่อน แหลกแหลก โอ้โห โอ้โอ้ creeper creeper สวัสดี เราคงจะไม่ทำกันนะ ไม่หรอก ฉันไม่ทำแกหรอก แต่ แต่ฉันโดนตีเนี่ย ไม่ นายจำฉันไม่ได้เหรอ Night Star Duck The Gamer ที เอช ไง ฉันเปลี่ยน skin ทีเดียวนายจำฉันไม่ได้เลยเหรอ เจ้าซอมบี้น้อย ฉันจะสร้างบ้านแถวนี้นะ ฉันขอยืมพื้นที่หน่อยละกัน เราจะสร้างเล็กๆนะครับคูณหก หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สอง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อึบ อึบ อืม โอ้ย ผิดผิด อึบ อึบ นี่ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ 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 ผิดจนใด โอเคนะครับก็ปั๊บ ปึ๊บแบบนี้ นี่ แม่ มันช่างจะพอดีอะไรเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บ เราจะคับเป็นสแลบนะครับ เราคงจะมีสแลบพอนะ แค่นี้ก็น่าจะพอนะ ห้าสี่ยี่สิบ ก็น่าจะพอนะ มันใช้แค่ยี่สิบอันเองมั้ง โอ้ย ช่างจะพอดีอะ ใช่ ใช้แค่ ยี่สิบ หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉันไปวางอะไรข้างนอกนะ ฉันต้องเปลี่ยนพื้น นี่ ฉันไปวางอะไรของฉันนั่น ฉันนี่ มีกล่องกี่อันละ มีอันเดียว โอเคแล้วก็จะคับกล่องอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อเอาไป ปึ๊บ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 นี่ น่าจะพอละเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอเดี๋ยวเราก็ ตัดไม้เพิ่มได้เนาะ โอ้โหไปเรื่อย อึบอึบอืม เป๊ะ เป๊ะเลย เหลืออยู่หกอัน เอ้ย วางอะไรเนี่ย นี่หกอันพอดีเลย ฮึบ อ่าทอด ติด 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 โอ้ปัดทรูเหรอ นี่ นี่นะโอเค ไปดี กล่องกล่องกล่องตรงไหนดี อืม กล่องเหรอ นี่กัน เดี๋ยวผมจะทำเป็นเตาเผา ที่ครับของแล้วกันแล้วก็ตรงนี้เป็น ที่นอนตรงไหนดีอะ ที่นอนตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเตาเผากับที่ครับโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วกันโอเค ปึ๊บ อ่าเยี่ยมยอดกระเทียมดอง อึ๊บ อืมมันจะไปเวอร์อะไรขนาดนี้ โอเค ที่ครับของตรงนี้ ถอดออก เขาจะเป็นเฟอร์เนนแล้วก็ เอาทอดมาติดตรง นี้แทนละกัน ตรงนี้เป็นที่นอนแล้วค่อยหา โอเค เราจะส่งแสงสว่างให้กับหน้าบ้านบ้างแล้วกันนี่ นี่นะ เพื่อจะได้ไม่มีอะไรมารังควาน ตอนดูเหมือนว่า แมงมุม เหมือนเราจะไปรำคาญแมงมุมนะ ตามใหญ่เลยนะมึง ตามใหญ่เลย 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 วัดได้นะ วัดได้นะ วัดได้ โอเค เราจะมาขุด อ่า cobblestone เพิ่มเติมนะครับ โอ้โห พี่เขียว ทำแรงมนครับ แล้วคงไม่ทำกันหรอกนะ ใช่ไหมพี่เขียว ใช่จ้า ฉันไม่ทำนายหรอก พี่เขียวไม่ทำแต่ผมดูเหมือนว่าเพื่อนพี่เขียวจะทำแบบนะ หรอจ้าไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ทำเธอหรอก จ้า โอเคแล้วมีเบ็ดตกปลาแล้ว จะทำเป็น เอาไปเลยกัน เอาไว้แบบเวลาเราหิวโอเค ก็ บ้านก็เหลือแต่ที่นอนใช่ไหม อะไรที่ไม่สำคัญเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ โอ้ยเบ็ดตกปลาเก็บไว้ ดินเก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้ก่อน ก็ วันนี้ก็ขอ เว็บค้างไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยว อี พี สองค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันค่อยมาต่อเติมบ้านใหม่ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ผม แล้วก็อย่าลืม กด อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะว่า อย่าลืมกด Subscribe ติดตามผมนั่นเอง จะได้มาติดตามอ่า อี พี สองผมนะครับ ผมจะเล่นเรื่อยๆ เท่าที่ผมจะเล่นได้นะครับ วันอาทิตย์ผมน่าจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่าผมต้องไปซ้อมบอลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะ โอเค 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 ลาก่อน